สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ โอ้โห พอได้อ่านเจอแล้วต้องรีบเอามาคุยกันเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากจริง
มันเหมือนพล็อตหนังดีๆ เรื่องหนึ่งเลยครับ มีตัวเอกเป็นเด็กสาวอัจฉริยะ ชื่อต้นข้าวสุปรียา ที่แจ้งเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ที่ที่หาตัวจับยากมากๆ
ๆ อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมาเจอกับจะเรียกว่าอะไรดี มังกรในยุคดิจิทัล คือแรงต้านมหาศาลจากโลกโซเชียล
เป็นภาพที่ชัดมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าชื่อเสียงในยุคนี้มันมาพร้อมกับดาบสองคมที่คมกริบทั้งสองด้านเลย
ใช่ครับ
ด้านหนึ่งคือแสงสปอตไลท์ที่สาดเข้ามาเร็วมาก อีกด้านก็คือเงาของดราม่าที่พร้อมจะถาโถมเข้ามาได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะกับเด็กอายุแค่นี้ด้วย
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า ระหว่างพลังทำลายจากดราม่ากับพลังสร้างสรรค์จากพรสวรรค์ของน้องเขาเองเนี่ย สุดท้ายแล้วอะไรจะแข็งแกร่งกว่ากัน
น่าติดตามมากค่ะ เพราะมันสะท้อนอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสังคมและวงการบันเทิงในยุคนี้จริง ๆ
มาเริ่มกันที่ด่านแรกที่เธอต้องเจอเลยดีกว่าครับ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า สกัดดาวรุ่ง
อืม
จากข้อมูลของช่องบ่าวโจดีไซน์เขาไปเจอโพสต์ของคุณเอกอัคคี ซึ่งเป็นคนในวงการที่ออกมาตีแผ่เรื่องนี้เลยครับ เขาบอกว่ามันมีขบวนการแบบนี้อยู่จริง
ที่น่าทึ่งในโพสต์ของคุณเอกอัคคีนะคะ คือเขาไม่ได้บอกแค่ว่ามีคนไม่ชอบ แต่เขาชี้เป้าเลยว่ามีถึง สี่ กลุ่ม ที่คอยสร้างแรงกดดันให้น้องต้นข้าวอยู่
ๆโอ้สี่กลุ่มเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ และที่น่าแปลกใจที่สุดอาจจะเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเองนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แฟนคลับตัวจริงเนี่ยนะ ปกติแฟนคลับต้องคอยปกป้องไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่นี่คือมุมมองที่น่าสนใจมาก เขาอธิบายว่า เอฟ ซี ตัวจริงบางกลุ่มรักศิลปินมาก แต่ด้วยความคลั่งไคล้ที่อาจจะเอ่อเกินขอบเขตไปหน่อย มันเลยกลายเป็นการสร้างความคาดหวังที่หนักอึ้ง กดดันตัวศิลปินโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ นึกภาพออกครับ คือรักมากไปก็มีปัญหาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ สอง อันนี้จะตรงไปตรงมาหน่อย เขาเรียกว่า เอฟ ซี เถื่อน หรือพวกบัญชีอวตาร
อวตารก็คือบัญชีปลอมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ที่ปลอมตัวเข้ามาเป็นแฟนคลับ เพื่อปั่นกระแส ก่อกวน สร้างความวุ่นวายในคอมเมนต์ คือตั้งใจมาทำลายภาพลักษณ์กันซึ่งๆหน้าเลย
พวกนี้พอจะคุ้นๆอยู่ แล้วอีกสองกลุ่มล่ะครับ
กลุ่มที่ สาม คือคนในวงการบางคน อันนี้ก็คลาสสิกเลยค่ะ อาจจะมาจากความอิจฉาหรือไม่พอใจส่วนตัว ก็จะใช้พื้นที่สื่อของตัวเองเหน็บแนมบ้าง ปล่อยข่าวลือบ้าง
อืม สร้างดราม่าเล็กๆ น้อยๆ ไปเรื่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายนี่น่ากลัวไม่แพ้กัน คือสื่อเสี้ยม สื่อบางประเภทที่ไม่ได้สนเนื้อหาหรือความจริงเท่าไหร่ แต่เน้นปั่นกระแส ขุดเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ขอแค่ให้ได้ยอดวิวยอดแชร์
ๆ โดยไม่สนใจว่าศิลปินจะเสียหายแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ
กลุ่มสุดท้ายนี่น่าคิดนะครับ เพราะมันเหมือนเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของวงการสื่อไปแล้ว พอฟังครบ สี่ กลุ่มแล้ว รู้สึกว่า โหดเหมือนกันนะสำหรับเด็กคนหนึ่ง
โหดมากค่ะ แต่ในโพสต์เดียวกันนั้น คุณเอกอัคคีก็ให้กำลังใจไว้อย่างทรงพลังมาก
ยังไงครับ
เขาเปรียบเทียบน้องต้นข้าวเหมือนกับ ต้นข้าวในฤดูน้ำหลาก ที่ต้องยืนต้นสู้กับกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก
โอ้โห
แต่ที่เหนือกว่านั้น เขาเปรียบเธอเป็นเหมือนพันธุ์ข้าว หอมชลสิทธิ์ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ทนน้ำท่วมได้ดีที่สุด แล้วก็ปิดท้ายคมๆว่า ต้นข้าวที่ทนน้ำลายท่วมทุ่งในวงการเพลงลูกทุ่งได้ดีที่สุด ก็คือต้นข้าวสุปรียา
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพและให้กำลังใจได้ดีมากๆเลยครับ พอเห็นแรงต้านทั้ง สี่ กลุ่มนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ อะไรคือต้นตอที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมขนาดนี้ทำไมเด็กคนนี้ถึงกลายเป็นเป้าสนใจได้รุนแรงขนาดนั้น
คำตอบมันก็อยู่ในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับตัวน้องเขา นั่นก็คือพรสวรรค์ในการร้องเพลงค่ะ มันเป็นความสามารถที่โดดเด่นจน จนสั่นสะเทือนวงการจริง
ซึ่งก็พาเรามาสู่ประเด็นถัดมาพอดี จากข้อมูลของช่องภูผา เขาชี้เป้าไปที่คลิปไวรัลที่เธอร้องเพลง เรียมสะอื้น
ๆ อ๋อ เพลงนั้น
ใช่ครับ ซึ่งเป็นเพลงแก้ของกลับเถิดเรียมจ๋า เพลงนี้ในวงการจะรู้กันเลยว่าเป็นเพลงปราบเซียน
ปราบเซียนของจริงเลยค่ะ ขนาดนักร้องอาชีพยังบอกว่าร้องยากมาก
มันยากตรงไหนครับ
ทำให้คนทึ่งในตัวต้นข้าวคือการใช้ลูกเอื้อนและลูกคอ
ครับ
ที่มันซับซ้อนเกินกว่าเด็กอายุ สิบสาม จะทำได้ คือนักร้องลูกทุ่งทุกคนต้องมีลูกคอใช่ไหมคะ แต่ลูกคอของน้องต้นข้าวมันไม่ใช่แค่การสั่นเสียง แต่มันเหมือนการออกแบบมาเพื่อเพลงนั้นๆ โดยเฉพาะ
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับคำว่าออกแบบนี้เป็นยังไง
เหมือนจิตรกรที่รู้ว่าจะต้องลงสีตรงไหน เพื่อให้ภาพมีมิติ ไม่ใช่แค่สาดสีลงไปเฉยๆค่ะ เธอรู้ว่าท่อนนี้ควรจะเอื้อนยาวแค่ไหน ลูกคอควรจะสั่นกี่ชั้น ควรจะหลบเสียงตรงไหน หรือใส่ลูกอ้อนเข้าไปตอนไหน
โอ้โห
มันเป็นธรรมชาติ แต่เต็มไปด้วยชั้นเชิงที่ลึกซึ้ง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอได้ไม่ใช่ร้องเพลงตามต้นฉบับ แต่เหมือนยกระดับเพลงนั้นขึ้นไปอีกขั้นเลย
คือไม่ใช่แค่มี skill แต่เป็นศิลปะเลย ในแหล่งข้อมูลเขามีคำเปรียบเทียบที่ผมชอบมาก
ค่ะ
เขาบอกว่าสิ่งที่ต้นข้าวทำมันเหมือนกับนักกีฬายิมนาสติก ที่ผู้ใหญ่เล่นบาร์ในระดับความสูงมาตรฐานกันอยู่ แต่เด็กตัวเล็กๆ คนนี้ กลับเดินมาแล้วบอกว่า ขอปรับบาร์ให้สูงขึ้นอีกได้ไหมคะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเล่นโชว์ท่าที่ยากกว่าเดิมได้อย่างน่าทึ่ง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ หรืออีกอันที่มาจากครูสลาคุณวุฒิที่ท่านเปรียบเทคนิคลูกเล่นของต้นข้าวว่าเหมือนนักมวยไทยที่ใช้ท่าไม้ตายอย่างจระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อมันน็อกคู่ต่อสู้ คือมันเป็นท่ายาก เป็นท่าที่เหนือความคาดหมายและทรงพลังมาก
พอได้ยินแบบนี้แล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมถึงเกิดแรงกระเพื่อมได้ขนาดนั้น คือมันเป็นพรสวรรค์ที่ ที่ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ คำเปรียบเทียบทั้งหมดนี้ชี้ไปในทางเดียวกันว่า ความสามารถของเธอไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากการฝึกฝนอย่างหนักเพียงอย่างเดียว แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์ติดตัวมาด้วย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้คนในวงการยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคือของจริง
และการเป็นของจริงนี่เองที่น่าจะนำเราไปสู่ภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่ง ซึ่งมันสวนทางกับเรื่องสกัดดาวรุ่งอย่างสิ้นเชิงเลย
สวนทางกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
คือการที่เธอได้รับการยอมรับและสนับสนุนจากศิลปินรุ่นใหญ่ในวงการ มีข้อมูลจากการที่เธอได้ไปร่วมงานกับคุณรุ่งสุริยาในโครงการพิเศษ
การร่วมงานครั้งนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากค่ะ มันคือการพบกันของศิลปินสองยุคสมัยอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ
ฝั่งหนึ่งคือคุณรุ่งสุริยาเจ้าของฉายาสุภาพบุรุษลูกทุ่ง ที่อยู่ในวงการมาสามทศวรรษ เสียงของเขาคือตัวแทนของความเก๋า ความมั่นคง เปรียบเสมือนเสาหลักที่แข็งแกร่งของวงการ
ส่วนอีกฝั่งก็คือต้นข้าวสุปรียา ปรากฏการณ์แห่งยุคดิจิตอลที่มีฐานแฟนคลับมหาศาล อย่างคะแนนโหวตจากไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ที่ได้ไปเป็นแสนคะแนนเลย
ใช่ค่ะ
เสียงของเธอคือตัวแทนของคนรุ่นใหม่ คือเสียงแห่งอนาคตที่จะมาสืบสานมรดกลูกทุ่งต่อไป
ถูกต้องค่ะ มันคือการส่งไม้ต่อทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ ผ่านบทเพลงอาลัยพระพันปีหลวง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ต้องการความเคารพและความจริงใจสูงสุด
อืม
การที่ผู้ใหญ่ในวงการเลือกให้ทั้งสองคนนี้มาร้องคู่กัน มันคือการประกาศอย่างเป็นในว่าวงการได้ยอมรับผู้สืบทอดคนใหม่แล้ว
ในแหล่งข้อมูลมีคำพูดของคุณวิทนาวัฒน์ผู้กำกับอัดเสียงที่ผมว่าสรุปภาพนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าโปรเจกต์นี้ไม่ได้เน้นเทคนิคแพรวๆ แต่เน้นการหลอมรวมความจริงใจและความภักดีของศิลปินสองวัยให้เป็นหนึ่งเดียว
อืม เป็นการหลอมรวมกัน
ใช่ครับ เสียงของคุณรุ่งสุริยาคือความหนักแน่นที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ในขณะที่เสียงของน้องต้นข้าวคืออนาคตที่สดใสและพร้อมจะเดินตามรอย มันเป็นการส่งมอบที่งดงามจริง
ซึ่งถ้าเราโยงกลับไปที่จุดเริ่มต้นนี่มันคือภาพที่ตรงกันข้ามกับการสกัดดาวรุ่งเลยนะคะ
ๆ จริงด้วยครับ
ในขณะที่พลังลบจากบางกลุ่มในโลกออนไลน์พยายามจะฉุดรั้งเธอลงมา แต่พลังบวกจากศิลปินระดับตำนานกลับโอบอุ้ม ให้เกียรติและยกย่องเธอในฐานะผู้สืบทอดที่คู่ควร
นี่อาจจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเลยว่าวงการมองเห็นคุณค่าในตัวเธออย่างไร
ใช่เลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า พรสวรรค์ที่แท้จริงมันมีพลังในตัวเองที่สามารถเอาชนะเสียงวิจารณ์ด้านลบไปได้ เรื่องราวของต้นข้าวสุปรียาเลยกลายเป็นภาพสะท้อนของดาวรุ่งยุคใหม่ ที่ถึงแม้จะต้องเจอกับความท้าทายของโลกโซเชียลที่เลี่ยงไม่ได้
อืม
แต่สุดท้ายแล้วความสามารถที่เป็นของจริงก็คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด
อาจจะพูดได้ว่า เส้นทางของเธอคือบทพิสูจน์ของการต่อสู้ระหว่างพลังด้านลบจากดราม่าออนไลน์ กับพลังสร้างสรรค์ของศิลปะ และความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างศิลปินต่างรุ่น ซึ่งดูเหมือนว่าในสมรภูมินี้ พลังสร้างสรรค์จะแข็งแกร่งกว่าเสมอ
เป็นบทสรุปที่ให้ความหวังมาก ๆ เลยครับ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านเจอและติดอยู่ในใจเป็นคำสอนของคุณครูของน้องต้นข้าวที่บอกกับเธอว่า
ค่ะ
ยิ่งเราอยากจะเอาชนะ เรายิ่งจะแพ้
โอ้โห เป็นคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากนะคะ
ใช่ครับ มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลย อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ลองคิดตามกันดูว่า ในโลกทุกวันนี้ที่หลายครั้งเราถูกผลักดันให้ต้องแข่งขัน ต้องเอาชนะคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
อืม
การที่เราจะหันกลับมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง สู้กับใจตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน บางทีมันอาจจะสำคัญกว่าการเอาชนะคนอื่น และมันอาจจะเปลี่ยนนิยามของคำว่า ความสำเร็จในชีวิตของเราไปเลยก็ได้นะครับ ร้อง